ฝันเห็นงูสองตัว ท่านฝันเห็นงูสองตัวทำนายว่า การที่คุณฝันเห็นงูสองตัวนั้นถือว่าเป็นฝันที่ดี เพราะสามารถทำนายได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ลงมือทำ จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต การงานจะผ่านไปได้อย่างราบรื่น เรื่องร้ายๆที่เคยเจออยู่ก็จะหายไปเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น จะได้รับโชคลาภจากที่คุณคาดไม่ถึง ซึ่งจะได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของงูที่คุณฝันถึง คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก ความรัก คนมีแฟนแล้วระวังมีปากเสียงกัน ให้เวลาไปเที่ยวต่างอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนแปลงบรรยากาศด้วย คนที่มีคู่รักและระวังจะมีคนต่างเพศ เข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ปัญหาทางความรักจะมาจากอารมณ์ของคุณเอง ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีก็ยังราบรื่นเป็นปกติดี การเงินและการงานหากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตนเองจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิตของคุณเพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ๆ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว เลขเสี่ยงโชค ห้าห้า เจ็ดสี่ หนึ่งสามเก้า แปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดสอง เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ